ครับตัวนี้เป็นกีตาร์โปร่งยี่ห้อ Morris นะครับรุ่น เอฟ สิบสอง นะครับ นี้ก็ผลิตที่ Japan นะครับ made in Japan ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง นะครับ ตัวนี้อายุค่อนข้าง ปีลึกเลยนะครับ ตัวนี้ เป็นทรง OM ขนาด สี่สิบ นิ้วนะครับ สเปคมาก็เป็น all laminate ครับ top เป็น spruce นะครับ แลกเกอร์ก็เงา สวยงามนะครับ back side ก็เหมือนกันครับ เป็นมอฮอกานีนะครับ ขอบมอฮอกานีลูกบิดเป็นแบบฝาครอบครับขัดทำความสะอาดเงาสวยงามนะครับ แล้วก็ Morris นะครับฝาปิดทรงระฆังคว่ำนะเป็นอลูมิเนียมแผ่นอลูมิเนียมนะครับ fingerboard rosewood bridge rosewood นะครับ bridge สวย fingerboard สวยนะครับ fret ก็สึกบ้างเล็กน้อยนะครับ เหลือใช้ได้อีกนานนะครับ สายเปลี่ยนใหม่เบอร์ สิบเอ็ด touching อยู่ประมาณ สองจุดหก ได้นะครับ ขอบคุณครับ